พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อนึงนะครับ บางหนึ่งก็ตะกุกตะกักแน่ต้องขอโทษขออภัยครับ
ครับ
ก็ต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับแนวทางของเซียนใหม่ ก็ในช่วงหนึ่งที่เฮาลงคลิปให้เพิ่นเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็หลุดไปหลายมื้อหลายรอบ บาดนี้ มื้อวันพุธที่ผ่านมา เพิ่นก็ส่งมาให้ บอกให้เอาไปพิจารณาเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นเซียนเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่น มันมีงานหลายอย่างเนาะเทิงไปธุระนำ กลับมาเดึกบาดนี้ว่าสิลงให้เพิ่นลงบ่ทันครับ แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเซียนเพิ่นก็เข้าเทิงบนเทิงล่างครับ ก็รู้สึกว่าเสียใจอยู่ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิว่าโอ้คันเลขออกแล้วเพิ่นมาแก้ตัวเนาะก็บ่แม่นครับมันแม่นอีหลีมันเข้าอีหลีก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังครับ เลขเพิ่นเข้า บาดนี้มื้อนี้ เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว ย้านลืมย้านบ่ได้ลงให้เพิ่นก็ เลยถือโอกาส ลงของเซียนใหม่ก่อนหมู่มื้อนี้ครับลงก่อนหมู่เลยออกจากนี้ไปก็สิไปหาเซียนรุ่นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็พิมพ์รอได้เลยนะครับ ของ ทีมงานแต่ละช่องล่ะครับ พิมพ์รอไว้โลดเพราะว่าสิไปเซียนรุ่นแม่ตี หลังจากนั้นอาจสิไปไสอีกก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าแต่ที่ หลักๆก็คือเซียนรุ่นครับแล้วก็แม่ตีนี่แหละครับ ให้พี่น้องพิมพ์รอไว้เลยจังได้ก็ต้องไปตาม เซียนที่เพิ่นให้แนวทางมาหลักๆส่วนพ่อขจรก็บ่ได้ตามเพิ่นมาหลายงวดแล้ว ถ้ามีเวลามื้อนี้ถ้ามีเวลาก็ อาจสิไปหาพ่อขจรนำนะครับ เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้ไปหาเพิ่นแล้วก็ สิไปเอาแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อขจรนำ ครับจริงๆแล้วเลขของพ่อขจรเลขเพิ่นก็ มันบ่หลายคู่หลายหางน่าติดตามอยู่ หลุดก็บ่โดนแต่กี้นะแต่ไปตามเพิ่นเนาะครับแต่ก่อนๆหลุดก็บ่โดนแต่ว่าช่วงหลังมานี่ มันมาช่วงสงกรานต์นี่ก็เลย บ่ค่อยได้ไปตามเพิ่น ฟังข่าวเลขแนวทางเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่สำหรับพ่อขจรนะครับ ของเซียนแต่ละเซียนบ่ว่าสิเป็นเซียนตีเซียนรุ่นเซียนรุ่น ก็หลุดนะครับที่ผ่านมาเซียนตีเข้าครับ แต่ว่า เซียนรุ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าแหละครับเอ้า เข้าเรื่องของเซียนใหม่นะครับวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วิ่งรูดไปที่สาม รองสอง มื้อนี้แห้งน้อยแห้งแข็งคักมื้อนี้หกคู่หกหางครับ แต่ว่าบ่มีบ่มีชุดสามตัวชุดสามตัวไม่มีครับมีแต่สองตัวครับ เซียนเพิ่นว่าสองตัวก็ให้มันเข้าเพิ่นก็ ดีใจแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า คันจับสามตัวมาย่ำใดบ่เข้าเพิ่นก็เลยบ่จับครับ <coughs> ขอโทษครับ แต่ว่าจับคู่สองตัวนี่ เพิ่นบอกว่าถ้ามันเข้าแล้ว ถ้ามันเข้าแล้วมันมักสิเข้าติดต่อกันว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้หน่อยคู่หน่อยหางมีแค่หกคู่หกหางก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องเฮาเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าตัวที่ สิบสองเพิ่นตัดออกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันออกแล้วเนาะ
โอ้มันออกแล้วครับครับ
ตัวเพิ่นตัดออกคือสิบสอง
ตัวตัดออกคือตัวเลขที่มันออกแล้วนะครับ เอาก็ถือว่าเป็น โอกาสดีของพี่น้องเฮาเนาะเอาเตรียมแคปเตรียมจดเลยครับท่านผู้ชมครับ เตรียมจดเลยครับ จับคู่สองตัว สี่หนึ่ง ห้าสอง หกสาม สองสาม สี่ห้าห้าหก ครับหกคู่หกหางหน่อยๆแขนแขน แขนปันมุกหวก มือนี้ เพิ่นเน้นให้สามคู่สามหางครับมีห้าสองหกสามและก็สองสาม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็พศก็อยากให้พี่น้องเฮาจับเอาไป พิจารณาทั้งหมดนะครับเพราะมันบ่หลาย แค่หกคู่หกหางเนาะ เอาเดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ ตำลาวเซียนใหม่วิ่งรูด ไปที่สาม รองสองครับ เด่นสามรองสอง คือตัววงกลมให้คือสาม ครับ วิ่งรูดไปที่สามครับ จับคู่ มีสี่หนึ่ง ห้าสอง หกสามสองสาม สี่ห้าและหกห้าครับ ตัวเน้นเน้นไปที่ห้าสองหกสามและสองสามเน้นให้สามคู่สามหางครับน้อยๆแข็งๆ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าก็อย่าลืมว่า ตัวเลขนะครับเป็นเพียงแนวทางครับเป็นเพียงแนวทางพศและเซียนครับอยากให้ไปเป็นแนวทางพศก็เป็นแต่เพียงสื่อกลาง ที่นำเสนอนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่า ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดฮู้เซียนก็บ่ฮู้พศก็บ่ฮู้ครับ ก็ดีที่เพิ่นยังให้แนวทางเฮามานะครับ ส่วนสิเข้าหรือหลุดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ เอาเบิ่งตัวเลขครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเวลามันหน่อยมื้อนี้ เห็นบ่เห็นหมดทุกช่องบ่
อืม
แคปหน้าจอเด้อตัวเน้นตัวนักก็ ที่ขีดเส้นใต้นะครับ วิ่งรูดไปที่สาม
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
เห็นบ่ทางนี้ โอเคเนาะ
เอาเลขมีหกคู่หกหางเนาะ
ครับมีหกคู่หกหางน้อยๆแข็งๆมื้อนี้ แข็งคักกว่าหมกฮวก
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
เอาตามนี้แหละเนาะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
ตัวเลขมีเข้ามีหลุด อืม
โอเคครับ
ครับ
สำหรับแนวทางก็ขอบคุณปสนะครับ ขอบคุณแนวทางเซียนเพิ่นนะครับ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับ
ขอบคุณและสวัสดี